โอ้บีลูก
แม่คะก่อนหมีจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้หมีต้องขยับหลบซอกแซกซอกแซกมาค่ะเพราะว่าอุ้งไม่แบ่งหมีนอนเลย
ทำไมคะ อุ้งมันทำอะไรคะ
อุ้งมันขวางไว้อย่างนี้ค่ะ
อุ๋ง อุ๋งต้องแบ่งคนอื่นเขานอนบ้างลูก
ไม่เอา อุ๋งจะนอนคนเดียว
อุ๋ง อุ๋งแบ่งกันปะลูก เฮ้ย แม่คุยด้วยนะเนี่ย
นอนเลยดีกว่า หลับแล้วนะห้ามปลุก เพราะต่อให้ปลุกก็ไม่ตื่น
อุ๋ง ได้เหรออุ๋ง แม่คุยอยู่นะเนี่ย
บาย
อุ๋งเอ้ย เอาจริงดิ หลับจริงๆเลย อุ๋ง
แม่เขาแม่แบ่งที่นอนให้บีแล้ว
สวยของแม่น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โอ๊ยหนูอุ้งจริงเลยพี่ปีอะ โอ๊ย คนเขานอนอยู่นะ เฮ้ย จะนอนต่อแล้วนะ รีบรีบเตียงก่อน ที่บี้ที่บี้ขวางแล้วอุ้งจะนอนยังไง
อุ๋ง อุ๋งต้องแบ่งคนอื่นเขานอนด้วยลูก
มัน มันไม่ได้อ่ะ
ทำไม
เพราะฉันจะนอนน่ะ
ก็แบ่งกันนอนสิ
เฮ้ย
แล้วก็ไม่ลงด้วยนะเราน่ะ
ทำไมต้องลงลงก็เสียที่นอนสิ
อุ๋ง บี แม่สงสารบีอ่ะ
ลงมานี่บีทำไม
ดูทำหน้าสิ
หนูได้ขึ้นมาแล้วแต่หนูนอนไม่ได้
โอ้แม่สงสารนะเจเจสุดสวยของคุณแม่ เจเจผู้เสียสละในทุกๆอย่าง โอ้
ฉันจะนอนแล้วนะ จะนอนแล้วนะ พี่บี จะนอนนะหลบหน่อยสิ เฮ้ย พี่หลบจริงๆเหรอพี่บี ผมจะนอนเนี่ย
จงใจมาขุดใกล้ๆพี่บีด้วยดูมัน เอาตูดดันอีก โอ้ย อุ๋งเอ้ย แล้วคือเบียดพี่บีที่เยอะแยะ
เป็นวิธีการกดดันนะ
คงไม่ต้องกดดันเราแบ่งกันใช้ป่ะอุ๋ง ข้างหลังอะไรแวบๆ อุ๊ย ติดในกล้องด้วย อุ๋ง
พอหนูไม่ไม่เอาอ่ะ
บีของแม่เก่งนะลูก
มีก็นอนตรงนี้เลย แม่พี่มีไม่หลบอ่ะ
อุ๋งก็ต้องแบ่งคนอื่นบ้างอุ๋ง